กีฬาบาสเกตบอลเนี่ย เป็นกีฬาที่ได้รับการยอมรับ สูงสุด ในแถบของประเทศอเมริกา ซึ่งประเทศมหาอำนาจจะได้รับการยอมรับมากกับฟุตบอล แล้วก็ นักบาสเกตบอลไทย ก็ไปสร้างชื่อเสียง แล้ววันนี้พอได้เห็น ร่างกายของเยาวชน ส่วนใหญ่มีส่วนสูงเป็นนักบาสเกตบอลที่ ที่ระดับชาติได้ แล้วก็ วันนี้กีฬาถือว่า มีความสำคัญมาก เหมือนกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเดิมเป็นกระทรวงคล้ายๆกระทรวงเกรดบี ปัจจุบันเนี่ยเป็นกระทรวง เกรดเอแล้ว และเป็นเครื่องจักรเดียวที่ จะทำเศรษฐกิจให้กับประเทศ แล้วก็กีฬา นักกีฬา โดยเฉพาะนักกีฬาของเราเนี่ย วันนี้คนมาสนใจกีฬาเยอะ เมื่อกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาเดียวที่ต้องใช้ความแข็งแกร่ง ทางร่างกายใช้ไหวพริบปฏิภาณ กีฬาบาสเกตบอลเนี่ยถ้ามีคน นิยมไม่เฉพาะผู้เล่นนะ คนดูเนี่ยก็จะติดใจแล้วก็ จะฝังใจ เป็นฮีโร่ของคนดู กีฬาบาสเกตบอลตลอดส่วนตัวเนี่ยตอนเด็กๆเลิกเรียนทุกครั้งก็ต้องไปที่สนามเพื่อไปดูเขาฝึกซ้อมบาสเกตบอล แล้วพอมีการแข่งขันระหว่างอำเภอโดยเมื่อก่อนมันอำเภอวิเศษชัยชาญเขาก็จะอำเภอในจังหวัดอ่างทอง อำเภอในจังหวัดสุพรรณมา แล้วก็จะเป็นกีฬาที่ทำให้ ให้เยาวชนเนี่ย มีความสนใจสามารถที่ ใช้กีฬาบาสเกตบอลเนี่ย เป็น เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวันนี้ต้องขอขอบคุณคณะ ที่ได้ จัดการแข่งขันและก็เชื่อมั่นว่า แนว ท่านวรวีมะกูดีที่เราวางนโยบายของพรรคเนี่ย เราต้องการจะมีเขาเรียกว่าบริการสาธารณะ ด้านกีฬา ในอนาคตอาจจะต้องมีสนามกีฬามากขึ้น มี สโมสรกีฬามากขึ้นเพื่อจะทำให้คนที่มีรายได้น้อยหรือทำให้ ประชาชนเนี่ยได้มีสนามกีฬาใช้รวมอาจจะต้องมีถึงสระว่ายน้ำที่สำหรับ คนที่ไม่มีฐานะเนี่ยโอกาสที่จะเอาลูกไปว่ายน้ำน้อยลงนะก็อันนี้ก็คือตัวอย่างวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ก็ขอให้กำลังใจ นักกีฬาทุกคนต้องขอขอบคุณผู้จัดทุกท่านนะครับ แล้วก็ กีฬาเท่านั้นแหละที่ จะมามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศโดยเร็ว และก็ทราบว่ามีบางท่านได้มีชื่อเสียงระดับภาคระดับประเทศ แล้วบางคนเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วเรา ฝันว่าในอนาคตสนามแห่งนี้หรือนราธิวาสจะมีนักกีฬาที่ ไปแข่งขันในระดับนานาชาติครับ ท้ายที่สุดก็ขอให้กำลังใจนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ ในส่วน ถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเป็นพรรค ฝ่ายที่กำลังจัดตั้งเนี่ยได้เข้ามา ดูแลประเทศ กีฬา เป็นนโยบายหลักที่เราต้องส่งเสริมสนับสนุน และก็ต้องได้รับการพัฒนาให้ เราเป็นเจ้ากีฬาในอาเซียนหรือในประเทศในเอเชียครับ